สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Black Desert Online นะครับก็ ทำอะไรไปดูกัน โอเคครับก็ขออนุญาตพักOxygen Not Included Space Out เอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน Black Desert Online กันนะฮะ คลิปแรกสำหรับ Black Desert Online นะครับก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆของ BDO นะครับคุณโซฮานก็ชวนมาเล่นนะครับแล้วก็ลุงกับลัจจี้เนี่ยเขาก็มาเล่นด้วยนะครับเป็นผมลัจจี้ลุงโซฮาน4คนนะครับเล่น BDO กันแล้วก็ตั้งกิลด์นะครับชื่อว่ากิลด์ Dog Race นะครับใครที่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วอยากกลับมาเล่นใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งเล่นใหม่ๆสดๆซิงๆเหมือนผมเลยเนี่ยอยากอยู่กิลด์นะครับก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับคอมเมนต์ ที่ด้านล่าง description ไม่ใช่ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยอยากมาเล่นด้วยขออยู่กิลด์ด้วยหน่อยได้เลยตอนนี้มีสมาชิกแค่4คนเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเคกลับเข้าเรื่องของเราดีกว่า เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆเลยเว้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยดูดิเขามีม้าขี่กันน่ะเขามีม้าขี่ปิ้วฟิวฟิวฟิวมันเท่มากเลยผมอยากมีม้ามั่งทำยังไงนะครับผมก็เลยถามคุณโซฮานนะครับปรากฏว่าได้วิธีว่าเราสามารถซื้อม้าคนอื่นก็ได้ในตลาดนะครับหรือว่าเราสามารถจับเองก็ได้ อันนี้เจ๋งมากผมก็เลยสนใจว่าจับเองเนี่ยมันดียังไงนะปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเราจับม้าเองโดยที่เราไม่ได้ซื้อมาเนี่ย ความสามารถของม้าเนี่ยมันจะ random เว้ยแล้วก็ tier เนี่ยมันจะ random คือม้าตามธรรมชาติเนี่ยนะมันจะมี tier ตั้งแต่น่าจะ1 ถึง 5นะผมคิดว่าคงไม่มีไม่เกิน5มั้งไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอแต่ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนั่นแหละมี tier 1ถึง tier 5นะครับเราสามารถจับมาได้แล้วก็ random ได้ซึ่งเฮ้ยมันสนุกกว่านะมันสนุกกว่าซื้อนะแต่ซื้อมันก็ง่ายกว่านั่นแหละเนาะ เนี่ยเขามีการจับม้ามาพ่วงกับรถแล้วก็วิ่งเก็บเวลอย่างนี้ด้วยนะครับโอเคกลับมาเรื่องของเรานะครับ วิธีการจับม้าเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด1วิธีนะครับ <laughs> คือจับม้ามันก็จับได้วิธีเดียวนั่นแหละเนาะ นะครับขั้นแรกนะครับเราต้องมี item ดังนี้นะครับ เราต้องมีเชือกสำหรับจับสัตว์นะครับเชือกสำหรับจับสัตว์ซึ่งเชือกสำหรับจับสัตว์เนี่ยหาได้จากเจ้าหมอนี่นะครับเจ้าผู้ดูแลคอกม้านะครับกดเข้าไปแล้วกดที่คุยกับเขาแล้วก็เลือกที่ร้านค้านะครับเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับเนี่ยเชือกสำหรับจับสัตว์นะครับแล้วก็คลิกแล้วก็ซื้อหลายชิ้นเลย ซื้อเยอะๆเลยก็ได้นะครับผมจัดไป100อันเลยนะฮะ แรกๆเนี่ยมันต้องใช้เยอะหน่อยถ้าเกิดใครสำหรับคนที่ยังจับไม่เป็นเนาะอาจจะต้องใช้แบบ 3-4 อันในการจับม้าตัวแรก เป็นไปได้นะครับแต่ว่าคนที่มาดูคลิปผมเนี่ยผมมั่นใจไม่เกิน2อันนะฮะไม่เกิน2อัน นะครับโอเคไอเทมชิ้นต่อไปที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือ อาหารนะครับ ซึ่งอาหารของมันก็มีอยู่2อย่างเนาะก็มีน้ำตาลก้อนน้ำตาลทรายดิบนะฮะ และ แครอทนะครับ แต่ว่าแครอทเนี่ยเวลากดใช้เนี่ยมันจะมี cooldown นะ cooldown มันนานมากนะฮะ เนี่ยนะฮะ5นาทีนะครับ กลับกันถ้าเกิดเป็นก้อนน้ำตาลทรายดิบเนี่ยมัน cooldown แค่6วิเอง เราสามารถกดอัดใส่ปากมันได้เรื่อยๆเลย กดยัดปากม้าเอาตรงๆคือกดยัดปากม้าได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีทำก้อนน้ำตาลทรายดิบนะครับ ให้ทุกคนนะฮะกดไปที่เครื่องหมายค้นหาที่ด้านขวาบนติดกับแผนที่นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเสร็จปุ๊บให้เราเลือกนะให้เราเลือกที่อาหารกดปั๊บนะครับ มันก็จะโชว์ เส้นทางให้เราละนะครับ แล้วเราก็ ตรงไปเลย โอเค พอมาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ แต่ละเมืองร้านอาหารจะอยู่คนละที่ NPC จะคนละตัวนะครับ ก็ให้ กดตามแผนที่ที่ผมบอกนั่นแหละ พอมาถึงเสร็จปุ๊บก็คุยกับ คนขายนะครับ กดที่ร้านค้านะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยมี2อย่างเนาะหนึ่งก็คือน้ำเปล่าสำหรับทำอาหารนะครับ กดซื้อเลย เอาสักเยอะๆเลยครับ เยอะๆเลย เพราะว่าเราคงไม่ได้คิดจะจับตัวเดียวแล้วก็จบมั้ง แล้วก็ซื้อเผื่อๆไปเลยครับ50ก้อนไปเลย50ก้อนไปเลย แล้วเราก็ซื้อนี่ครับ น้ำตาลทรายดิบที่มันเป็นผงอย่างนี้นะครับ ซื้อน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายดิบเนี่ยให้ซื้อเยอะกว่าน้ำนะครับ ผมซื้อ200เลยนะครับ คือเวลาใช้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำตาลทรายดิบก้อนน้ำตาลทรายดิบ1ก้อนเนี่ยมันใช้น้ำตาลเท่าไหร่ใช้น้ำเท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจากประสบการณ์แล้วเนี่ยมันใช้โคตรเยอะเลยครับ หลังจากที่เราได้น้ำกับน้ำตาลมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการหลอมนะฮะหลอมเจ้าน้ำตาลทรายเนี่ยให้เป็นก้อนนะครับ ก็คือง่ายๆเลยกด I ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกขวาที่วัตถุดิบของเรานะครับ แล้วก็เลือกเริ่มแปรรูปเนาะเสร็จแล้วปั๊บมันจะมีในเมนูเยอะแยะเลย ให้เราเลือกที่เมนูหลอมนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่น้ำคลิกขวาที่น้ำตาล มันก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บกด เริ่มต้นนะฮะ นี่เราก็จะทำการหลอมนะครับ ตัวละครเราก็จะหยิบเตาขึ้นมานะครับ ตัวละครเราก็หยิบเตาขึ้นมา แล้วก็ทำการหลอมน้ำตาล นะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นผลลัพธ์ว่าได้ก้อนน้ำตาลดิบแล้ว3นะครับ process ขึ้น 5% ก็คือในการกดหลอมแบบเนี้ย item ในตัวเรามีเท่าไหร่ มันจะหลอมจนหมดเลย หลอมจน item ชนิดใดชนิดหนึ่งหมดนะครับ ถึงจะหยุดนะครับ หลอมไปเรื่อยๆครับ ปล่อยมาหลอมไปเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อยครับ เราได้น้ำตาลทรายก้อนมาทั้งหมด 45 ก้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายดิบเมื่อกี้ที่เราใช้ไปก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ 200 หมดเลย แล้วยังเหลือน้ำเปล่าอีก 30 ด้วย โอเค เราก็มีของครบแล้วนะครับ เป็นเชือกสำหรับจับสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายก้อนน้ำตาลทรายดิบนะครับ ทั้ง2อันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีเชือกแล้ว เรามีก้อนน้ำตาลทรายดิบแล้วนะครับ สิ่งที่ต่อไปที่เราจะต้องคิดก็คือ เราจะจับเขาที่ไหนนะครับ ให้เราเปิด M ขึ้นมาครับ กด M ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ลาก map ให้เป็นแนวตั้งแบบนี้ ให้ตั้งตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ซูมออกเลย แล้วก็ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่าง description นะครับ จะมี 2 เว็บนะครับ 1 ก็คือBOD Map นะครับ 2 ก็คือจะเป็นhorse calculator หรือเปล่าวะ หรือ simulation calculator นั่นแหละ เออ สักอันหนึ่งนี่แหละนะครับ เปิดทิ้งไว้ 2 อันเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดู map กันนะครับ เราจะเปรียบเทียบเลยสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ย map มันจะยังไม่เปิดขนาดนี้ มันจะเป็นสีเทาซะส่วนใหญ่เว้ย เพราะฉะนั้นให้เราหาพื้นที่ที่มีม้าเกิด พื้นที่ที่มีม้าเกิดจากในเว็บเทียบกับในแผนที่ที่เราเปิดแล้วนะครับ ให้ดูแค่นั้นไปก่อนนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมอยู่ไฮเดลใช่ไหมพื้นที่ที่ม้าเกิดมันก็จะอยู่ใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแถวๆเนี้ยนะครับเดินพ้นโค้งไปหน่อยนึงก็เจอแล้วนะครับเปิดเทียบในเว็บเนาะ แล้วคราวนี้เราก็ไปทำการไปจับได้เลยนะครับไปจับได้เลยเนาะก็เดินไปบริเวณนั้น แล้วก็จะมีม้า spawn ขึ้นมานะครับ หรือถ้าเกิดคุณมีเพื่อนอย่างผมเนี่ยมีคุณโซฮานนะครับคุณโซฮานเขาเลเวลสูงแล้วเขาเทพแล้วนะครับเขาเปิดแผนที่ทุกที่ละเขาก็สามารถพาผมไปจับม้าในที่ไกลๆได้นะฮะ ก็คือไปจับแถวนี้เลยนะฮะแถวแถวเมือง เดเวนครูนนะฮะเนี่ยจับตรงแถวเนี้ย แถวเนี้ยนะครับจะมีม้าที่ สวยกว่านะครับ ก็คือแจ้งไว้ก่อนนะครับ ม้าเนี่ยเวลาเกิดตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะ random ระหว่าง tier 1ถึง tier 5นะครับ ไม่น่าจะมีเกิน tier 5ผมไม่แน่ใจ น่าจะ random 1ถึง5นะครับ ไม่ว่าจะที่ไหน ไม่ว่าจะที่ที่มันกระจอกง่อยๆแค่ไหนก็ตามนะครับ มันจะมี1ถึง5เท่ากันเสมอ ไม่ใช่ว่า เอ้ย มันอยู่ไกลนะครับ ไปจุดที่เลเวล100ฟาร์มได้ เลเวล240ฟาร์มได้ มันต้องเกิดม้าแบบ tier 8แน่นอน ไม่ครับ สุ่มเหมือนกัน1ถึง5เหมือนกัน แค่ความสวยงามมันจะต่างกัน นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็น่าจะจับในที่ที่แบบเลเวลไม่ใช่เลเวลดิความสามารถในการต่อสู้100ขึ้นไปนะครับ ตัวลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างตัวลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยสีขาวหางกากๆแบบเนี้ยนะครับ ก็คือน่าจะไม่เกิน100นะครับ50กว่าๆความสามารถในการต่อสู้50กว่าๆก็จะเจอลายแบบลายธรรมดาแบบนี้ เนี่ยอย่างลายเท่ๆหัวฟูๆแบบเนี้ยนะครับ ก็ยิ่งต้องไปจับในพื้นที่ที่เลเวลสูงนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็จะเจอตัวที่สวย แต่ว่าความสามารถเท่ากันนะ ความสามารถเท่ากันเลยเนาะ โอเค แล้วก็คลิปจับม้าเนี่ยผมอัดเอาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าจะมีการจับม้าให้ดู 2 แบบนะครับ เป็นม้าแบบจับในพื้นที่ใกล้ๆเมืองไฮเดลนะครับ เป็นพื้นที่เป็นม้าธรรมดาธรรมดาแต่เป็น tier 5เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น จับม้าในพื้นที่ที่ เลเวลสูงขึ้นนะครับความสามารถในการต่อสู้ระดับแบบ 240 นะครับ ก็จะเจอม้าที่มันสีสวยขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมขี่อยู่เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวขาวลายดำนะครับ แล้วก็มีแผงคอสีแดงนะ แผงคอกับหางสีแดงนะครับ ก็สวยงามดีครับ เป็นม้า tier 5เนาะ โอเค งั้นก็ไปดูคลิปจับม้าที่ผมได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ก็มีทั้งหมด 2 คลิปนะฮะ ไป ซึ่งวิธีการจับม้านะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกหลังจากที่เราเดินทางมาถึงจุดที่เราต้องการจับแล้วนะ ให้ทำการหาม้า วิ่งหาม้าเลย พอเจอม้าเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเปิดเว็บนะครับ เปิดเว็บ horse calculator นะฮะ horse calculator นะ พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็เปรียบเทียบเลยครับว่าม้าตัวที่เราเจอเนี่ย มันเหมือนกับ tier ไหน ในเว็บนะครับ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดู โอเค พอเราเจอแล้วว่า เฮ้ย เจ้าตัวเนี่ยตรงกันในเว็บเลย tier 5แน่นอน แล้วก็ทำการจับเขาครับ โดยการเอาเชือกสำหรับจับสัตว์มาไว้ที่ hotkey ด้านล่างนะครับ ของผมเอาไว้ที่เลข2นะ แล้วเราก็กดใช้นะ กดเลข2ใช้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น interface ขึ้นมานะครับ ว่าให้เราคลิกเมาส์ซ้ายนะฮะ แล้วก็เดินไปเข้าใกล้ๆม้า ไม่ต้องใกล้มากนะครับ ห่างสักระยะหนึ่ง มันจะขึ้นเครื่องหมายเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงขึ้นมาที่ตัวม้า เสร็จปุ๊บเราก็คลิกเลยครับ แล้วตัวละครของเราเนี่ยก็จะเหวี่ยงบ่วงไปล็อกคอม้าแล้วก็ค่อยๆดึงมา รอนะครับ รอให้กลางจอมันขึ้นว่าให้เรากด spacebar ก่อน เราค่อยกด อย่ากดก่อนนะ รอให้มันขึ้นมาแล้วก็กดนะครับ กดรัวๆๆๆเลย เลี้ยงไว้ กดแบบ กดค้างไม่ได้นะครับ กดรัวๆเอานะครับ เลี้ยงไว้ให้มันอยู่ระหว่างจับได้กับจับไม่ได้อะนั่นแหละ เลี้ยงไว้ตามในคลิปเนี่ยนะครับ กดรัวๆกด เสร็จปุ๊บ พอเรากดครบตามเวลาเสร็จปุ๊บ เรายังอยู่ในฝั่งชนะ เขาจะให้เรากด W นะครับ จะขึ้นมา interface มาให้กด W แล้วกด W ค่อยๆดึงเชือก ค่อยๆเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปใกล้ม้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดม้ามันดิ้น ก็กด spacebar อีก กด spacebar ไปเรื่อยๆนะครับ จนตัวเราเข้าใกล้ม้า หลังจากที่เราเข้าใกล้ม้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทำการกด F5 นะ เพื่อเปิดกระเป๋าสัมภาระขึ้นมา แล้วก็ เราจะสามารถใช้ item ได้2อย่างตอนนี้ก็คือใช้แครอทกับ ก้อนน้ำตาลทรายดิบ ให้ทำการคลิกขวาที่ก้อนน้ำตาลทรายดิบครับ กดอัดเข้าไปเลย กดคลิกปุ๊บ มันจะ cooldown 6วิ แล้วกดอัดเข้าไป 3 4 5 ก้อน แล้วแต่เลยครับ กดอัดเข้าไปเลย พอกดอัดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดกระเป๋าสัมภาระนะครับ แล้วก็กด R เพื่อขึ้นหลังมาเลยครับ ถ้าเกิดว่ามันยอมไม่ขึ้นนะครับ ก็คือม้าตัวนี้เป็นของเราแล้ว ถ้าเกิดว่ามันดิ้นนะครับ มันถีบเรา เราก็จับใหม่แค่นั้นเอง จับอีกรอบทำเหมือนเดิมครับ จับอีกรอบ หลังจากที่เราขึ้นหลังม้าได้แล้วเนี่ยหมายความว่าม้าตัวนั้นน่ะเป็นของเราแล้ว ให้เราลงจากม้าเลย แล้วก็ไปขึ้นม้าตัวที่เราขี่มานะครับไม่จำเป็นจะต้องขี่ตัวนี้กลับเมืองนะ ถ้าเกิดเรามากับเพื่อนเนี่ยแล้วก็ซ้อนหลังม้าเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนพากลับไปที่คอกม้านะครับ กลับไปที่คอกม้าเมืองไหนก็ได้หรือเมืองที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอเลยนะ เราวิ่งไปได้เลย เราไม่ต้องรอม้าของเราเลยเดี๋ยวม้าเรามันจะบลิงตาม หลังจากที่เรามาถึงคอกม้าแล้วนะครับ ก็เหล่ดูนิดนึงว่าม้าของเราเนี่ยวิ่งตามทันมาหรือเปล่า จริงๆมันไม่วิ่งหรอกมันบิงมานะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งครับ แป๊บเดียวประมาณ10 10วิ10วิ15วิเดี๋ยวมันก็มาทันนะครับ ให้เราทำการคุยกับผู้ดูแลคอกม้า เสร็จปุ๊บก็เลือกที่คอกม้านะครับ แล้วก็จะมีชื่อม้าที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนตั้งชื่อให้เรียบร้อย เสร็จแล้วแท้เราก็จะได้ม้าของเรามานะครับ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาม้ามาถึงคอกม้าเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าม้าของเราเนี่ยเป็น tier ไหน นะครับ ก็วิธีเดียวก็คือเปิดในเว็บนั่นแหละ ถ้าเราเทียบมาแล้ว เอ้ย ม้าเนี่ย tier 5แน่นอน มันก็เป็น tier 5ครับ แถมอีกนิดนึงนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับอันนี้ก็คือเป็นม้าตัวที่ผมขี่อยู่ปัจจุบันนะครับ เจ้าไข่กระต่ายนะ ผมก็ให้คุณโซฮานเนี่ยพาไปจับนะครับ ซึ่งมันก็สีสวยแล้วก็มันดูเท่มากๆเลยนะฮะ ก็ไปลองดูกันจับอีกสักรอบนะฮะ กดเลข2นะครับ เสร็จปุ๊บก็หาจังหวะดีนะครับเหวี่ยงบ่วงล็อกมันปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็กด space bar นะครับ ดึงมันเข้ามา ดึงไม่ใช่ดึงมันเข้ามาสิ ดึงมันไว้ไม่ให้มันดิ้นนะครับ หลังจากที่เราปราบพยศมันเสร็จแล้วเราก็ทำการกด W นะครับ เพื่อเคลื่อนตัวเราเข้าไปใกล้ๆ ป้อนอาหาร พอมันเชื่องเสร็จปุ๊บกด R ขึ้นขี่หลังเป็นของเราเรียบร้อย กลับมาที่คอกม้า จดทะเบียน บันทึกชื่อ รู้รุ่นเสร็จปุ๊บ Happy Ending กลายเป็นม้าของเราโดยสมบูรณ์ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนจับม้า BOD นะฮะ ก็ผมใหม่สำหรับเกมนี้มากๆเลย แล้วก็ใหม่สำหรับการ cast เกมนี้ด้วย อาจจะพูดข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะว่าเฮ้ยมีเทคนิคมีวิธีการหาม้าหรือมีอะไรดีๆเนี่ยสามารถแบ่งปันกันที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตอยู่กับ BOD ไปอีกสักพักนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังติดงอมแงมเลยนะครับ มันสนุกมากๆ ไม่เป็นเกมที่ ซับซ้อนนะซับซ้อนละเอียดแล้วก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากๆ มันไม่ใช่แค่เกมเก็บเวล มันไม่ใช่เกม MOBA มันสนุกจริงๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเคยเหมือนกับทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่น แล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมาสนุกเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆ เขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ ไว้พบกัน part หน้าคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอยู่กิลด์ด้วยกันเยอะๆนะครับ